ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ <coughs> เรามาดูกันนะครับฮานอยนะครับประจำวันที่สิบแปดนะครับ ในชุดที่หนึ่งก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ตอนนี้ก็ปรับขึ้นมาอีกนะครับปรับปรุง จะให้คล้ายคลึงกับ ฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะได้เด่นศูนย์นะครับ แล้วตัวเจาะก็จะมีอยู่สี่ตัวนี้นะครับจะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ สามนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็ยังเป็นสี่อยู่นะครับเด่นสี่อยู่นะครับ ก็จะมีสี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ เอาละครับเรามาดูผลของวันนี้กันบ้างนะครับ ผลของวันนี้ก็น่าเสียดายในชุดเนื้อที่หนึ่งนะครับฮานอยมัดรวมเด่นหกนะครับก็ไม่เข้าเลยนะครับ มาเป็นหลักร้อยนะครับหกสี่โอ้โหมีนะแต่มันเป็นหลักร้อยหกนี่เป็นหลักร้อยอย่างเดียวที่เดียวนะครับแล้วก็ไม่เข้าอีกเลยนะครับ แล้วก็ ตัวที่ผมเน้นให้ก็ไม่เข้าหมดเลยนะครับก็ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผลมันออกมาก็โอ้โห ผมยังอึ้งเลยนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่นสี่นะครับ แล้วก็จะเป็นสี่ สามตัวที่ผมเน้นให้ก็มีสี่ สาม สี่ ห้า สี่ หกนะครับก็สี่ สามนะครับ <coughs> ขอเข้าแค่ฮานอยคู่มิตรนะครับ เอาละครับช่วงท้ายคลิปก็จะมาเน้นตัวเด่นๆให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นศูนย์นะครับผมก็จะเน้นศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นสี่นะครับก็จะมีสี่ แปดนะครับสี่ เก้าแล้วก็สี่ ศูนย์นะครับ ก็ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ